กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่ป้าน้าอาแหละ พ่ออีแม่ว่าซั่นซะ สบายดี ตอนสีสวยๆนี่จักหน่อย ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านน้ำโมงพี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านน้ำโมงพี่แหละอยู่เฮือนเฒ่าพ่อเฒ่าแม่พี่แหละอยู่ไร่อยู่นาเพิ่น เนาะข้างหลังก็สิเป็นหัว หัวไร่หัวนาเพิ่น เนาะ เนี่ยอันนี้นี่นี่ที่เลี้ยวเห็นนี่สิเป็นคอกหมูเด้อพี่น้องเด้อเป็นคอกหมูเก่าซุมเธอแหละ พวกน้องๆเลี้ยงหมูได้ตอนน่ะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วมันแนวใดมัน รายได้บ่ดีเนาะ มันบ่สมค่าค่าแรงค่าเหนื่อยว่าซั่นซะ เรื่องของเรื่องเฮาก็สิมา แถมคันนาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มัดปากทงปากทางอะไรที่มันขาดมันไหลอะไรสิมาแถมให้เพิ่น เนาะ ซอยๆกันนั่นแหละ <coughs> ยังบ่ได้เมื่อดอกแต่ว่าสิเมื่อแล้วล่ะ อันนี้นาโนนเพิ่นเอิ้นว่านาโนนเนาะ นาโนนาโนนชื่อนาตัวนี้นะ ตัดภาพไปขนาดพุ่นน่ะ กล้องหลังพี่น้องเอ้ยตัดภาพไปกล้องหลังเนาะอันนี้กล้องหน้าเด้ถ่ายกล้องหน้า ตัดภาพไปกล้องหลังพุ่นละบัดนี้ นี่เด้นาโนน ตรงนั้นสิเป็นหม้อแบ่งไฟ หม้อร้อยหนึ่งดอกหม้อแบ่งเพิ่นก็เด้ เดี๋ยวไปผู้ในเพิ่นสิเป็นบ้านนาโมงพุ่นพี่น้องเอ้ย เห็นหลังคาเฮือนคนผู้ บ่แม่นตัวนี้ได้ บ่แม่นตัวนี้นี่ บ่แม่นหลังนี่ได้ อันนี้บ่แม่นโพ้นหลังนะผู้ผู้ผู้ เป็นบ้านนาโมง นากับบ้านน่ะบ่ได้ไกลกันดอก สิประมาณสัก หกร้อยเจ็ดร้อยเมตรนี่แหละ ตรงนี้ก็สิเป็นโรงเรียน โรงเรียนประถมบ้านนาโมง ประถมสมบูรณ์อยู่บ่หรือว่าจั่งใด <laughs> พอยังบ่รู้ว่าสมบูรณ์หรือบ่สมบูรณ์ เนาะนี่เด้เราสิมาแถมนี่แต่มันขาดมันหยังนี่แหละคันประปงไปแปรก็สิเอาขึ้นให้เพิ่นแหน่ เนาะบ่หลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ย บ่หลายอย่าห่างดอกมามามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <laughs> ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ทักษะการแถมคันนาเฮา เป็นจั่งดือ นี่ละ ก่อนอื่นก็ต้องเอาตีนมันขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะขุดตีนขึ้นก่อน <coughs> มันแถมคันนาต้องขุดตีนขึ้นก่อน ไกลโพด <coughs> ไกลโพดละมั้งคุณให้เบิ่งใกล้ๆก่อน ถอยไปพี่น้องยับไป เดี๋ยวมักจกกี่ถือ ยับไปไกลๆ <coughs> เดี๋ยวเขามาเบิ่งใกล้ได้มักจกกี่ถือเด้ เงินมักจกจะรูดหัว บ่รับผิดชอบเด้ จกหลอดใส่หัวบ่รับผิดชอบเด้อท่านผู้ชมเว้ย แต่ถ้าอยู่เฮาก็แถมประจำดอกคันหน้าน่ะก็เลย คนดุ ย่องเจ้าของเองนี่แหละ สิประมาณนี้ <coughs> สิประมาณนี้พี่น้องเก็บภาพไว้สักนิดก่อน เนาะมันได้หลายๆก่อนจังเบิ่ง สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คือการแถมคันนาหรือว่าป้านคันนาแหละ สิประมาณนี้แหละ โอ้บ่ได้ป้านแต่หึงแหละพี่น้องเอ้ย ปวดแขนไหม เนาะ เฮาบ่ได้ป้านหลายปีเลย แม่นอยู่ดอกเฮ็ดนาปีแล้วนี่ก็เฮ็ดนาอยู่แต่ว่าบ่ได้ป้านบ่ได้แถม อยู่บ้านโนนหังน่ะก็ดี อืม สิประมาณนี้แหละนี่ คันเอาแถมขึ้นสูงๆแบบนี้นะ น้ำมันก็สิอยู่ข้าวมันก็สิงาม เนาะแต่ว่าไร่นี่นะมันงามอยู่แล้วเพราะว่าน้ำ น้ำขี้หมูนี่เด้พี่น้องมันไหลลงมา น้ำขี้หมูขี้งัวขี้ควายนี่เนาะเป็นโบกนี่มันไหลลงมานี่ มันก็งามอยู่แล้วไร่นี่นะ เนาะ สิประมาณนี้ สิไปแถมคันใหม่บัดนี้ คันนี้เพิ่นว่าให้แถมส่ำนี้แหละพอเพิ่นว่า เนาะเฮาก็ <laughs> บ่ขัดใจเพิ่นไปแถมคันใหม่ เวลาผ่านไป ที่ขุดแถมนี่ประมาณสัก ยี่สิบนาทีนี่แหละพี่น้อง ที่เราขุดมานี่ ประมาณยี่สิบนาทีพู้นใด บ่ได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้างัวเป็นหยังคือแล่นในโรงเรียนน่ะ มีคนจวดมันบ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย แถมกันหน้าให้เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นเฮิงๆ เนาะนานๆ ฝนก็ปรอยๆลงมาเลยนะเบิ่งสถานการณ์ ว่าในไถนาหูดซุเพิ่นยังบ่ทันไถอยู่ ดินมันแข็งมันแห้ง แต่สิไถแล้วแหละ ไถแต่มันบ่แดดพี่น้องเอ้ย บ่มีว่าแดดฝนก็ตกลงมาอีกเลยนี่ คักอีหลี คักคักคักฝนลงแล้วพี่น้องเอ้ย หึ ยังโกนกึ่งบึงอยู่นะ เวลาผ่านไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เหมือนผลงานเฮา ตามนั่นแหละคือแถม น้ำแจมันคันใดที่มันต่ำเนี่ยแถมขึ้นแถมขึ้น เนาะ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝนก็ลิ้นอยู่เบิดมื้อปานมา เนาะ เก็บภาพมาซำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พอหอมปากหอมคอ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม แถมคันนาให้พ่อให้แม่หั่นละเนาะ พอได้กินข้าวนำเพิ่น เบ้ย มันมาเยี่ยมยามเพิ่นพอได้กินข้าวนำเพิ่น หลังจากป้านคันนา ป้านคันนาแถมคันนาให้เพิ่นแล้วก็ มาเผากล้าให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ เผากล้าให้เพิ่นยามแลงๆแหละเพราะว่า พวกน้องๆบ่อยู่ เขาไป หาควายควายพันธุ์มาพี่น้องเอ้ย มาฟังเสียงเสียงเขียดตาแอกฮ้องนี่แหละแอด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  อืม ตัวนี้นะใช้มือจับถ่ายเด้อ มันก็สิสั่นเนี่ย เพราะว่ามือเรามันสั่น เนาะต้องขออภัย ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ทั้งหลาย เขียว เบิ่งแล้วมันก็ <coughs> สบายหูสบายตาพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดให้หลายคู่หลายคน พี่ป้าน้าอาพ่ออีแม่ อยู่เมืองนอกเมืองนาหรือว่าจากบ้านเกิดเมืองนอนไปหลายปี คิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่น เห็นภาพทุ่งไร่ทุ่งนา วิวทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละเนาะเห็นงัวเห็นควายได้ยินเสียงเขียดฮ้อง อยู่ในป่าปูนในเมืองกรุงบ่ได้ยินได้เสียงเขียดตาแอกนี่พี่น้องเอ้ย เสียงหมากะโหลงงัวกะโหลงควายก็บ่ได้ยินได้ปงๆเป่งๆนี่เนาะ หลายคู่หลายคนเบิ่งแล้วก็ คิดถึงภาพเก่าๆ ความหลัง เนาะอดีตเก่าๆ จั่งใดก็สู้ๆพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังแรงใจให้เด้อ เนาะ เฮาก็คิดฮอดคือกันแหละเวลาเฮาจากบ้านไป ไปอยู่ไกลว่าซั่นซะไกลบ้านไกลเมืองก็คิดฮอด พอเบิ่งภาพเก่าๆแล้วก็คิดฮอด คิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของหั้นล่ะ เนาะ จั่งใดก็สู้ๆพี่น้องเอ้ยทุกคนก็ต่างมีภาระหน้าที่ไผมันนั่นแหละเนาะ ฝ่าฟันไปด้วยกัน เนาะ ฝ่าฟันไปด้วยกันพี่น้องเอ้ย เอาไว้พ้อใหม่คลิปหน้าพู้นแหละขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ที่ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปแล้วสำบายดีสำบายดี